ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนายแพทย์วีระพันธ์ ลีธนกุลนะครับผู้อำนวยการสปสชเขต สิบสอง สงขลาในประเด็นที่ว่าหลังจากที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่มีราชกิจจานุเบกษาบอกว่าประกาศออกมาว่าสปสชเนี่ยจะงดจ่ายค่ารักษาพยาบาลโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า แล้วรายละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันตอนนี้คุณหมอวีระพันธ์อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เอาละครับคุณหมอครับเริ่มประเด็นที่หลายคนสงสัยกันเลยนะครับอยากให้คุณหมอได้ช่วยสร้างความเข้าใจครับหลังจากที่ราชกิจจานุเบกษามีประกาศสปสชเรื่องการยกเลิกจ่ายค่ารักษาโควิด สิบเก้า รองรับการเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งมีผลบังคับใช้เมื่อวานนี้เนี่ยรายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงครับคุณหมอ
เดี๋ยวอาจจะอาจจะสื่อสารกันเขาต้องเข้าใจผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับคือเนื้อหาในราชกิจจานุเบกษานี่เป็นเรื่องของการยกเลิกกรณีที่มีเหตุสมควรเกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า เพื่อรองรับการเป็นโรคประจำถิ่นคำว่าตรงนี้คือปกติแล้วเนี่ย ระบบของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสปสชหรือบัตรทองนี่ก็เรียกว่าเวลาเวลาประชาชนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยก็ไปรักษาตามสิทธิ์ของตัวเองถูกไหมครับ
ครับ
บัตรอยู่โรงพยาบาลไหนก็ขอให้ไปที่นั่นนะฮะแต่คำว่าเหตุสมควรก็คือบางทีมีภาวะเร่งด่วนฉุกเฉินก็ไปที่ไหนก็ได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็น โรงพยาบาลในระบบหลักประกันซึ่งเป็นเป็นโรงพยาบาลของรัฐหรือหรือเอกชนคราวนี้ในช่วงโควิดเนื่องจากว่ามี การติดเชื้อกันเยอะนะครับเราก็มีประกาศอันหนึ่งเรียกว่าเหตุสมควรในกรณีในการตรวจคัดกรองตรวจหาเชื้อโควิดนะครับ ซึ่งตรงนี้โรงพยาบาลที่ไม่ไม่อยู่ในระบบหลักประกันเช่นโรงพยาบาลเอกชนหรือหน่วยหน่วยแลบต่างๆนี่ก็สามารถให้บริการตรวจแล้วก็มาเบิกเงินชดเชยกับสปสชได้
ครับ
ทีนี้ประกาศฉบับนี้ก็คือการยกเลิกว่าในกรณีที่ประชาชนไปขอตรวจในในหน่วยที่ไม่อยู่ในระบบนะครับก็จะคือถ้าเขาตรวจก็ตรวจได้แต่ว่าเขาจะมาเบิกกับสปสชไม่ได้อีกแล้วนะครับ
อืมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าไปอย่างเงี้ยประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่ายเองนะครับ หมายถึงว่าเป็นหน่วยนอกระบบนะครับเช่นโรงพยาบาลเอกชนที่เขาไม่เข้าสู่ระบบหลักประกันนะครับหรือแลบเอกชนต่างๆนะครับ
อืม
เขาเขาเขาอย่างนี้ครับ
ก็ยืนยันว่าในส่วน
เขา
ค่ะ
ของเอ่อราชกิจจานุเบกษาฉบับนี้ที่ประกาศออกมาเนี่ยก็คือมีผลในส่วนของหน่วยที่เป็นหน่วยนอกระบบถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการรักษาพยาบาลอย่างอื่นยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ ในส่วนของตอนนี้ค่ะ คุณหมอคะ สถานการณ์ตอนนี้สาธารณสุขก็ยังไม่ได้ประกาศให้โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคประจำถิ่น เพียงแต่ตอนนี้อยู่ในระยะการเตรียมแผนรองรับตรงนี้มีความชัดเจนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ก็ก็อย่างที่เราเห็นกระแสมาที่ตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วนะครับตั้งแต่ตอนหลังหลังจากมกราพอผ่านเมษาแล้วเหตุเหมือนกับว่า
ค่ะ
เราคุมสถานการณ์ได้ตอนนี้ก็ยังมีเรียกว่าเป็นกลุ่มผู้ติดเชื้อเป็นคลัสเตอร์คลัสเตอร์อยู่ย่อยๆพอสมควรแต่ก็อาจจะไม่สูงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังเตรียมการรองรับให้พร้อมแล้วก็ต้องเน้นเรื่องของการฉีดวัคซีนก่อนนะครับแล้วก็สวมหน้ากากในในบริเวณที่มีคนหนาแน่นหรือในในที่สภาพปิดท่านท่านอยู่ในห้องแอร์หรือท่านเดินทางในที่โดยสารสาธารณะไม่ว่าเครื่องบินรถไฟรถเมล์อะไรต่างๆเป็นต้นนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้ยังไงก็ต้องเตรียมไว้แล้วก็เชื้อโควิดก็ยังก็ยังมีอยู่เพียงแต่อาการแล้วไม่ไม่ไม่ค่อยหนักแล้วนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่หมอครับทีนี้ในส่วนของระบบการรักษาโควิด สิบเก้า หลังจากวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นมาเนี่ยถ้าเกิดติดเชื้อแล้วแนะนำยังไงฮะ
ก็ก็อย่างนี้ครับอันแรกก่อนประชาชนเนี่ย ยังสามารถไปขอรับ ชุดตรวจโควิดได้ที่ร้านยาที่อยู่ในระบบทั่วประเทศนะตอนนี้มีหกร้อยกว่าล้านนะครับ อันที่ว่าไปไปขอรับร้านยาผ่านแอปเป๋าตังค์นะครับ นะครับอันที่หนึ่งเมื่อท่านท่านถ้าท่านมีความเสี่ยงท่านไปขอรับแล้วจะตรวจถ้าท่านพบว่าเป็นติดเชื้อหรือว่าขึ้นสองขีดอย่างที่เรารู้กันอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ
ท่านก็ติดต่อสถานพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านหรือใกล้บ้านก่อนนะครับแต่ว่าตามสิทธิ์อย่างนี้อธิบายอย่างนี้นะครับถ้าท่านเป็นเอาบัตรทองก่อนก็ติดต่อสถานพยาบาลในภาครัฐ ซึ่งซึ่งเป็นอยู่ในระบบบัตรทองทั้งหมดได้เลยนะครับไม่ไม่จำเป็นว่าท่านท่านต้องไปตามบัตรของท่านว่าท่านลงทะเบียนเช่นบางคนลงทะเบียนที่หาดใหญ่ อ่านะแล้วก็ไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับแล้วก็บังเอิญว่ามีอาการก็เลยไปขอชุดตรวจมาหรือไปซื้อชุดตรวจมาจากร้านสะดวกซื้อต่างๆอ่าสองขีด
ค่ะ
ครับ
ก็ท่านติดต่อโรงพยาบาลหรือรพสตที่อยู่ในบริเวณนั้น
อืม
เขาก็จะจัดการดูแลท่านนะครับถ้าท่านไม่ใช่กลุ่มไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงก็จะดูแลเป็นแบบผู้ป่วยนอกที่เราเราเรียกว่า โอ พี เอส ไอ นะครับ
ครับ
O เอา อา ผู้ป่วย อา โอ พี Self Isolation แต่ถ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยงให้กลุ่มหกศูนย์แปดคุณหมออาจจะพิจารณาเชิญท่านมาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเพื่อดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ก็ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าท่านเป็นประกันสังคมนะครับก็ติดต่อโรงพยาบาลภาครัฐก็รับรับประกันสังคมทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่แต่แต่ถ้าท่านอยู่ในพื้นที่ของท่านแล้วแล้ว
ครับ
เป็นโรงพยาบาลที่เป็นเลือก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 โรงพยาบาลของท่านไปแล้วก็ขอให้ติดต่อโรงพยาบาลนั้นไว้ก่อนนะครับก็จะดูแลเหมือนกันในส่วนข้าราชการก็เช่นกันก็เน้นภาครัฐเป็นหลักนะครับ
ครับ
คราวนี้คราวนี้ในในกลุ่มประชาชนที่
ค่ะ
ที่มีอาการแล้วหนัก แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่อาจจะไม่สะดวกหรืออยู่ใกล้โรงพยาบาลเอกชนที่ที่เขาไม่อยู่ในระบบก็สามารถใช้ระบบเรียกว่า ยู เซป ได้นะครับแต่ต้องเป็นผู้ป่วยสีเหลืองและสีเขียวนะครับเรียกว่าที่ว่า ยู เซป โควิดนะครับก็ยังใช้ได้อยู่แต่ต้องเป็นเรื่องของฉุกเฉินและอาการหนักนะครับ
อืม อืมอันนั้นก็คือเป็นก็คือพูดง่ายๆก็คือว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยสปสชก็ยังคงเอ่อดูแลในส่วนของโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลในสังกัดของรัฐแต่ทุกคนเนี่ยก็จะต้องเข้ารักษาตามสิทธิ์ของตนเองไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทองประกันสังคมข้าราชการหรือจะเป็นกลุ่มเสี่ยงที่เป็นเอ่อร้ายแรงฉุกเฉินอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ดูแล ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยทราบว่าตอนนี้พี่หมอเอ่อต่างประเทศเนี่ยมีการพบสายพันธุ์ใหม่ด้วย ไม่ว่าจะเป็น บี เอ สี่ หรือ บี เอ ห้า
ค่ะ
ตอนนี้พี่หมออยากจะแนะนำประชาชนยังไงครับ
ก็ก็ บี เอ ซี บ้านเราก็มีนะครับ แต่ว่ายังยังอาจจะยังไม่เยอะ แล้วก็อาการก็ยังไม่ได้รุนแรงอย่างอย่างที่เราเป็นห่วงกันนะครับ
ค่ะ
ก็เบื้องต้นก็อย่าประมาทนะครับ คือตอนนี้ทางสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลอะไรก็ก็ก็ผมที่ที่ผมได้สอบถามเบื้องต้นเนี่ย ก็พบว่ามีผู้ผู้ป่วยโควิดที่อาการหนัก เกิดขึ้นพอสมควรแต่ไม่เยอะเท่าที่แล้วนะในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับวัคซีนและเป็นกลุ่มกลุ่มเสี่ยงนะครับพอทางรัฐรัฐรัฐบาลประกาศว่าเออสามารถอนุญาตให้ถอดหน้ากากได้แล้ว ไม่ไม่ได้มีการล็อกดาวน์แล้วอะไรนะครับ เปิดประเทศแล้วนะครับเขาก็ก็ป่วยก็ติดเชื้อก็มีอาการ อันแรกก็คืออยากให้ไปฉีดวัคซีนนะครับ เมื่อเมื่อท่านเมื่อท่านยังไม่ได้ฉีดก็ควรไปฉีด ท่านฉีดแล้วเนี่ยก็ควรจะไปรับกระตุ้นนะครับ ประมาณสามเดือนควรจะไปกระตุ้นเข็มถัดไปนะครับ ตอนนี้การเข้ารับวัคซีนติดต่อโรงพยาบาลของรัฐได้ทุกแห่งเลยนะครับ แล้วก็รพสตหลายๆแห่งก็มีวัคซีนไว้รองรับนะครับ อันอันแรกอันที่สองการสวมหน้ากากนะครับ ก็ยังต้องแนะนำเรื่องของ social distancing นะครับ การระมัดระวังแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือเมื่อไปสัมผัสอะไรมานะครับ แล้วก็สวมหน้ากากในที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือว่าในที่ที่ อากาศปิดนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดต้องระมัดระวังและปฏิบัติตัวอย่างนี้อยู่นะครับ
ค่ะ คุณหมอคะในเรื่องของกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะกลุ่ม หกศูนย์แปด เนี่ย อยากจะให้คุณหมอได้เชิญชวนว่าอย่างน้อยเข็มกระตุ้นเนี่ยเราต้องรีบไปฉีดและมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะ
อืม
ก็ผมว่าคิดว่าก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับ ถ้าท่านไม่ไม่เคยมีประวัติแพ้วัคซีนที่ที่เคยฉีดมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ขอให้ไปกระตุ้น ถ้าท่านแพ้ท่านปรึกษาคุณหมอในในโรงพยาบาลที่ที่ท่านได้ปรึกษาตอนท่านแพ้ครับว่าควรจะฉีดตัวไหน เพราะเรามีวัคซีนตอนนี้เราเรามีพูดง่ายว่ามีมีหลายยี่ห้อนะครับ ก็อาจจะสลับหรือเปลี่ยนยี่ห้อเอานะครับ มีความจำเป็นครับยังจำเป็นอยู่นะครับจะกระตุ้นเข็ม เข็มกระตุ้นก็ต้องไปเข็มสองขึ้นไปนะเข็มสองเข็มสามเข็มสี่แม้กระทั่งท่านที่เคยได้รับเชื้อมาแล้วติดเชื้อมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าผ่านไปพ้นหนึ่งเดือนแล้วนะครับ ก็ก็อย่าอย่าคิดว่าตัวเองมีภูมิต้านทานที่จะสู้ได้นะเพราะว่าเชื้อมันก็กลายพันธุ์อย่างที่เมื่อกี้ทาง
ค่ะ
ทางท่านวิทยากรบอกแหละว่ามีอะไร บี อาร์ สี่ บี อาร์ ห้า มาแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรไปฉีดกระตุ้นนะครับ
เอา
จำเป็นครับจำเป็น
ค่ะ
ครับเอาละครับพี่หมอครับทีนี้ สุดท้ายครับอยากจะให้พี่หมอได้ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนครับว่าสปสช.ก็ยังคอยดูแลและก็อยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับผมก็ต้องต้องในนามของสปสชนะครับสำนักงานหลักประกันสังคมแห่งชาติในนามของแล้วก็ต้องพูดแทนกองทุนประกันสังคมเพราะผู้แทนกรมบัญชีกลางด้วยนะครับ ว่าเรายังดูแลคนไทยทุกคนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อท่านท่านพบว่าท่านมีความเสี่ยงนะครับ ท่านก็ไปขอรับชุดตรวจได้ที่ที่ร้านยานะครับ นี่อยู่ในระบบอ่า หรือท่านสามารถเมื่อเอ่อเมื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 ่อตรวจแล้วพบว่าขึ้นสองขีดก็ให้กับให้เข้ารับการรักษานะครับ ก็ติดต่อสถานพยาบาลตามสิทธิ์ของท่านได้เลยนะครับเอ่อขอย้ำว่าก็ยังไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สบายใจได้นะครับ ไม่ไม่ได้มีการลดสิทธิ์อะไรของประชาชน ไม่มีการลอยแพอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เอาล่ะครับ ขอวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับ ขอบพระคุณครับ คุณหมอวีรพันธ์ครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม
และก็นี่คือเสียงยืนยันนะครับจากคุณหมอวีรพันธ์
ใช่ค่ะ
ลีธนกุลนะครับ ผู้อำนวยการสปสชเขต
อืม
สิบสอง สงขลาฟังแล้วก็สบายใจขึ้นนะ
ใช่ทำให้พี่น้องประชาชนก็มั่นใจขึ้นสบายใจขึ้นนะ
อืม
ในเรื่องของการรักษาโรคโควิด สิบเก้า
เอาเป็นว่าสปสชก็ยังดูแลแหละ
ค่ะ
แต่ดูแลตามสิทธิ์
ค่ะ ตามสิทธิ์
ตามสิทธิ์ก็คือถ้าเกิดใครมีบัตรทองก็สามารถไปติดต่อเข้ารักษาพยาบาลได้ตามสถานพยาบาลภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ส่วนประกันสังคมก็โรงพยาบาลที่ท่านเลือกไว้
ค่ะ
ข้าราชการก็ได้อยู่แล้วในส่วนของสถาน
อืม
ย้ำว่าเป็นสถานบริการที่เป็นสถานพยาบาลของภาครัฐ
ของภาครัฐค่ะ
อืมก็ยังคงดูแลแล้วก็ยังคงรักษาตามสิทธิ์แล้วก็ฟรี
ใช่ค่ะ
นะครับ